สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษน้องท่านหนูมีเหรียญวัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมา แต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา
อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะท่านหนูมีเหรียญพหูรมานนะคะสัพพวิชาครูใหญ่แม่ทัพภาคสองนะคะเนื้อชนวนมหามวลสารซีนเดิมรุ่นเลขหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่านวันนี้นะคะมีจำนวนจำกัดนะคะท่านย้ำอีกทีนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะเหรียญวัตถุมงคลนะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นนี้นะท่านเป็นรุ่นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดค่ะท่านเป็นรุ่นเหรียญพหูรมานนะคะเมตตาอธิษฐานจิตนะท่านปลูกเสกเดียวนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะท่านเหรียญพหุรมานนะคะมีประสบการณ์จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชานะคะศรัทธาเชื่อบารมีหลวงปู่คุ้มครองทหารไทยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะท่านเหรียญยันพหุรมานนะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะท่านเขียนยันและอธิษฐานจิตนะคะท่านเป็นที่สนใจในวงกว้างมากๆเลยนะคะหากวันนี้ท่านใดไม่อยากพลาดนะคะจองให้ทันค่ะท่านท่านจะได้รับนะคะพร้อมกล่องเดิมซินเดิมแบบนี้เลยนะท่านเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างกันหนึ่งองค์ค่ะนี่ค่ะ ท่านจะได้รับกล่องเดิมซินเดิมไปลุ้นเลขกันเองนะคะคุณท่านดวงใครดวงมันเลยนะคะวันนี้นะคะ องค์นี้นะคะท่านรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพหุรมานเนื้อชนวนมวลสารของท่านเนื้อชนวนมวลสารนะคะวันนี้กล่องเขียวค่ะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะท่านใดบูชาเหรียญหลวงปู่ศิลาวัตถุมงคลยอดนิยมวันนี้นะคะมีผ้ายันเหนือดวงไม่อดไม่อยากแคล้วคลาดหนุนทรัพย์หนุนดวงโภคทรัพย์มหานิยมเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดแบ่งปันให้กับคุณท่านทุกบ้านทุก ช่องของท่านทุกรายการเลยนะคะสำหรับท่านที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ในวันนี้นะคะมีผ้ายันให้นะท่านถ้าไม่อยากพลาดวันนี้นะท่านให้ทันกันนะคะมารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะเปิดนะท่านมา รับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ชมกันหนึ่งองค์นะคะท่านนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะขออนุญาตแกะเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะคุณท่านแล้วองค์นี้นะคะหนูก็จะเก็บไว้ใช้เองเลยนะคะท่านวันนี้นะคะหนูขออนุญาตแกะเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นเพื่อให้คุณท่านได้ดูมวลสารเนื้อกันนะคะและเหรียญนี้หนูก็จะเก็บไว้เองค่ะท่านที่เหลือนะคะท่านนะคะนำไปลุ้นเลข ลุ้นหมายเลขโค้ดกันเองนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆซีลเดิมๆไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านนี่ค่ะขออนุญาตนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านนี่ค่ะให้ดูสภาพกล่องกันก่อนนะคะซีลเดิมแบบนี้เลยนะคะท่านไม่มีสภาพการแกะใดๆทั้งสิ้นค่ะท่านนำไปลุ้นหมายเลขกันเองนะคะ วันนี้นะคะดวงใครดวงมันค่ะท่านอนุญาตนะคะอนุญาตแกะนะคะและเหรียญนี้หนูก็จะใช้เองเลยนะคะเก็บไว้เองบูชาเองเลยนะคะท่านอนุญาตค่ะเหรียญพระหุรมานนะคะอธิษฐานจิตนะคะโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกองเขียวเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่านขออนุญาตนะคะนี่ค่ะด้านในกล่องนะคะเหรียญนะคะท่านก็จะอยู่ในถุงซีลอีกทีนะคะเพื่อไม่ให้เหรียญสึกไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นค่ะท่านขออนุญาตนะคะท่านนี่ค่ะมาลุ้นหมายเลขโค้ดกันเลยนะคะเป็นเนื้อชนวนมวลสารเลขสวยของท่านวันนี้หนูโชคดีนะคะได้เลขสวยของท่านเก้าสี่สี่นะคะเก้าสี่สี่เลขโค้ดเลขสวยด้วยค่ะท่านองค์นี้หนูก็จะเก็บไว้เองเลยนะคะนี่ค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องพร้อมซีลเดิมเลยนะคะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะท่านดูนะคะด้านหลังเหรียญค่ะรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะปลุกเสกอธิษฐานจิตนะคะท่านงดงามค่ะเนื้อนี้นะคะน่าเก็บมากๆค่ะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะท่านลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะควรมีเก็บไว้สักเหรียญนะท่านเนื้อชนวนมวลสารรายการนี้นะคะกล่องเขียวค่ะวันนี้นะคะนี่ค่ะท่านดูนะคะต่อโค้ดทบสองนะคะมีโค้ดยันอักขระหมายเลขนะคะท่านชัดเจนเลยนะคะเหรียญนี้นะคะหนูก็จะเก็บไว้เองเลยนะคะท่านถ้าหากท่านใดศรัทธานะคะท่านนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะย้ำอีกทีนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันท่านไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะได้แบ่งปันมาน้อยจริงๆค่ะท่านแล้วที่สำคัญนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องนี้เลยนะคะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นท่านนะคะนำไปแกะเองลุ้นหมายเลขโค้ดเองดวงใครดวงมันเลยนะคะท่านวันนี้นะคะกล่องเดิมเลยค่ะเป็นเนื้อชนวนมวลสารกล่องเดิมๆเลยนะคะกล่องเขียวนะคะท่านไม่มีร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นค่ะท่านนำไปแกะกันเองนะคะเหรียญนี้ที่แกะแล้วนะคะหนูก็จะเก็บไว้เองเลยนะคะท่านเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะวันนี้ค่ะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะให้ทันกันนะท่านเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้นะคะรีบโทรเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาในวันนี้ค่ะหากศรัทธาโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะไว้พบกันใหม่นะคะท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ